มาครับมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านน้องน้อยอีกร้านครับ โอ้ฤดูนี้หน่อไม้กำลังออกแล้วครับผมก็เป็นนอโจทย์พร้อมเลยครับ
น่าเจอ
ครับ นอโจทย์นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางสบคที่มีการประชุมกันเนี่ย
ครับบรรยากาศ
กรรมการเฉพาะกิจพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการผ่อนคลาย
พามันเลาะเบิงแนวกินเยอะแยะครับร้านนี้ ตรงข้ามมันน้ำไม้ครับนี่ ของเพิ่นนี่เพียบเลยล่ะครับร้านนี้
ที่สีเขียวนั่นแหละค่ะจากเดิมเนี่ยมี สามสิบห้า จังหวัด
อืมนี่ครับมักน้ำเลยมักมีเกี๊ยวมีหยังครบเบิดเลยนะครับนี่ แผ่นเกี๊ยวเส้นก๋วยเตี๋ยวมีทุกเส้นเลย ถั่วงอกก็มี หมึกแห้งปลาหมึกไม่แห้ง กระป๋องทอดเออ น่ากินมากเลย จัดเลยแม่เส้นมาม่าขายถ้วยจักบาทครับ
ไป ยี่สิบถ้วยสามสิบไหมล่ะ
ครับผม ครับเอารถนี่แหละครับครับผม ลูกชิ้นก็มี ปูดองครับผม อื้อหือปลาหมึก เป็นมักทอดปลาหมึกนี่เพียบเลย อ่าสุดยอดครับผม ที่สมัครส้มๆเปรี้ยวๆแหนมเนื้อแหนมหมู กิมจิไทยแลนด์ซุปมะเขือ เฮ็ดเองหรือขายเองเลยครับ ปลาทูนี่เป็นน้ำยาข้าวปุ้น ถั่วตัดประเทศเมียงป่าครับผม เลิศเลย ยงเทียม ข้าวปั่นหนังจีนครับแต่ลูกใหญ่กว่านี้หนังจีน ยอดเลย หอมกล้วยห่วยห่วยกล้วยหอม มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่ครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกุงน้อยตำบลสำราญใต้ เหมือดสักหน่อยครับผม เดี๋ยวพาซองเบิ่งหม่องก๋วยเตี๋ยว แม่ซื้อ
ล่มไหลมันล่มไหลกัน
ครับติดนี่ไว้เนาะครับเนาะ
ดีนะ <laughs>
เห็นที่เราครับผม ลังลวก แม่ซื้อแม่ยังครับ
แม่เสน่ห์
แม่เสน่ห์นะครับ โอ้ยจะผักไหม เต็มเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเนาะ
เตี๋ยวหมู
ครับ พอดีกรุบๆเลยเส้นแบบนี้ ใส่เลยแม่ใส่เลยครับ ใส่เครื่องปรุงไปเลยเสร็จมาม่าหอม เข้มข้นเลยนะครับ ถ้วยนี้จักบาทครับ
ไปสามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับผม แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนะครับ เปรี้ยว ขึ้นใหม่เลย โอ้ยลมแรงอีหลีครับผม
เอ้ย
อะไรเย็นดี
ว่าเลยว่า
ลวก โอ้ยเยอะมากครับผม
คือว่าเลยซ้อนอยู่ไหน แม่หาซ้อนก่อน
ครับ
หมูเปื่อย
หมูเปื่อย หมูตุ๋นนะครับผม
หมูตุ๋น
ครับ
เอิ้นหมูตุ๋นบ่
ครับผม <laughs> โอ้ยน่ากินมากครับผม ซุปราดลงไป ต้องเอาน้ำเยอะแม่ดีครับผม เรียบร้อยครับพี่เลยครับ นอกเลย ครับนี่มองนั่งกินบรรยากาศดีๆโอ้ผักไหม
ร้อยเลย
น่ากินมากครับผม ครับหน้าตาออกมาแสงสว่างแล้วหูยเต็มถ้วย มาครับเทสซุป อืมมึงสีน้ำซุป ร้านค้าเก่าแก่ขึ้น อืมชาติมาตรฐาน อืมสินไหมเด็กลูกก็หลายเลยครับ ดูนะ อีลูกหนึ่ง ตาลงไป ลงไป ปลาครับ ปลาแซ่บครับปลาหน่อไม้สามหน่อ สะใจเลยนะครับ เข้มข้นแล้วทีนี้ครับ ร้านนี้มียี่สิบบาทพร้อมนะครับผมแต่เส้นธรรมดามีสิบยี่สิบบาทครับ โอ้แดงครึ่งเลยทีนี้ งานผมเคยมากินครั้งหนึ่งแล้ว ช่วงโควิดครับผมซื้อไปกินอยู่สวน ยี่สิบบาทกินอิ่มพอดีเลย แต่มื้อนี้กินอยู่ร้านกินแบบ สะใจเลย อืมมีเครื่องปรุงมาม่าหอมๆพร้อมสุดยอด มาลองหมูเปื่อย อืม แซ่บมากหมูเปื่อย ครับแม่เพิ่นมี ซูชิเลย เป็นสไตล์สลัดคอร์สเลยครับทุกนี้ อืม สะอาดดีครับร้าน ลูกชิ้นเยอะมาก อืม แม่ลวกให้หลายเลย ตำเส้นมาม่าสองห่อเลยบวกกับผักเข้าไป แซ่บมาก ใส่ทั้งน้ำมันใส่ทั้งผงเครื่องปรุงเลย เปื่อย เข้ากัน ตอน หนังมัน แซ่บมากเปื่อยมันคือจั่งเนื้อย่างเขาต้มครับแซ่บ ทำติดมันนำ ยอดเลย ลงหน่อยนี่ ร้านนี้ร้านที่สามแล้วที่เลาะชิม ที่เลาะให้เบิดทั้งหมู่บ้านเลย เยอะ ที่กินมาร้านนี้ได้เยอะสุดครับผม แต่มีถั่วยี่สิบด้วย รสชาติ รสชาติ ใส่ได้ครับผม ถ้าเป็นน้ำตกแซ่บกว่านี้ครับผมแต่ผมมักน้ำตก แซ่บมาก หมูเปื่อยมันเป็นข้นๆสุดยอด อืมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ